คุณพ่อเป็นไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถทาน fish oil หรือน้ำมันปลาได้ไหม โดยส่วนตัวแล้วว่าผมไม่ได้ทาน fish oil หรือน้ำมันปลามาประมาณ หนึ่ง ปีแล้ว เพราะว่าผมศึกษาพบว่าแบบนี้นะครับ ใน fish oil หรือน้ำมันปลาเนี่ยจะมีโอเมก้า สาม ส่วนหนึ่งแล้วที่เหลือเป็นไขมันที่เราไม่อยากได้ ซึ่งเป็นกลุ่มของโอเมก้า หก คำถามก็คือผมก็คือมานั่งถามพี่สาวที่เป็นเภสัชกรว่าทำยังไงดีผมถึงจะสามารถทานแต่โอเมก้า สาม ได้เขาบอกว่า นะถ้าเราแยกเอาโอเมก้า สาม ออกมา แล้วทำให้อยู่ในรูปผงนาโน เราจะสามารถดีดเอาโอเมก้า หก ไปได้ งั้นในปัจจุบันผมไม่ได้ทาน fish oil แล้วนะครับ ผมทานเป็นนูวิทเพราะว่านูวิทเนี่ยจะดึงเอาเฉพาะ อี พี เอ กับ ดี เอช เอ หรือโอเมก้า สาม มาใส่เข้าไปในแคปซูลนะครับ ซึ่งทำให้ดูดซึมง่ายด้วย แล้วเราไม่จำเป็นที่จะต้องทานน้ำมันด้วย แล้วข้อดีคือผงนาโนเหล่านี้มันไม่จำเป็นที่ต้องละลายในไขมันแล้วนะครับ ตัวมันสามารถกลืนเข้าไปในร่างกายพร้อมกับน้ำดื่มแค่แก้วเดียวนะครับ แล้วสามารถดูดซึมได้อย่างรวดเร็วกว่าการรับประทาน fish oil โดยปกติสำหรับใครก็ตามนะครับ อยากทานนูวิทแบบผมนะ ผมให้สิทธิพิเศษในการส่งฟรีนะครับ โดยการเพื่อนๆพิมพ์นอนหนู ศูนย์หนึ่ง ติดกันนะครับ แล้วก็แคปหน้าจอบอกแอดมิน แล้วก็บอกเลยว่าฟังจากคลิปนี้ได้สิทธิพิเศษส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรครับ รักทุกคนสำหรับใครก็ตามที่กลัวพลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถกด See First แล้วก็เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ